บีม พี่กลับมาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า พี่ไปเอากับข้าวในครัวมากินก่อนไป นี่พี่เติร์ด พี่เป็นพนักงานบริษัทก็ดีอยู่แล้ว กว่าจะออมเงินได้แต่ละก้อน มันยากมากเลยนะพี่ แต่พี่ดันเอาเงินมาเปิดร้านอาหาร ดูสิ เงินจมกับร้านนี้หมดเลย บีมเตือนเท่าไหร่พี่ก็ไม่ฟัง อยากเป็นเถ้าแก่นักใช่ไหม แล้วเป็นไงล่ะ ดูพี่ตอนนี้สิ ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานที่ออฟฟิศทุกวัน แถมตอนเย็นยังต้องกลับมาช่วยงานบีมที่ร้านจนถึงดึก เงินก็ได้แค่นิดเดียว พี่ดูซิว่ามันคุ้มไหม
บีม บ่นให้มันน้อยๆ หน่อยได้ไหม
เงินค่าเช่าบ้านเดือนนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะพี่ บีมจะรอดูว่าพี่จะทนได้สักแค่ไหน
เถ้าแก่ สั่งอาหารหน่อยครับ
ค่ะ รับอะไรดีคะสุดหล่อ
เดี๋ยวผมห่อกลับบ้านนะครับ
ได้ค่ะ
เอาข้าวผัดหมูสองที่ครับ แล้วก็กะเพราหมูครับ แล้วก็หมูกระเทียมครับ
ได้ค่ะ
ทำเร็วๆ หน่อยนะครับ ผมรีบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะคะ
อาหารเสร็จแล้วครับ
ครับ อาหารร้านคุณอร่อยมากครับ ภรรยาผมชอบมาก ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไว้มาใหม่นะคะ พี่เติร์ดเดี๋ยวบีมกินข้าวด้วยนะ
กินไม่ได้แล้ว อาหารนี้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวกินเข้าไปจะปวดท้อง เดี๋ยวพี่ไปทำให้ใหม่นะ บีม เดี๋ยวปิดร้านแล้ว เราไปหาอะไรดื่มกันไหม
เมื่อก่อนบีมคิดว่ากลางคืนยาวนานมากเลยนะ แต่ยังไง ฟ้าก็ต้องสว่างเนาะ
ใช่ ยังไงฟ้ามันต้องสว่าง ชนแก้ว ชีวิตคนเราไม่ได้ง่ายหรอก ในเมื่อเราเลือกทางเดินแล้ว ก็อย่าไปกลัว ต้องมองให้ไกล ที่รัก พี่กลับมาแล้ว
อ้อ กลับมาแล้วเหรอ พี่เติร์ดทำไมวันนี้พี่กลับมาดึกจัง บีมต้องเก็บร้านคนเดียวเลยเนี่ย แล้วพี่กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยอ่ะ มีอะไรให้กินไหม
งั้นพี่รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวบีมไปทำให้ มาแล้ว
บีม พี่มีอะไรจะปรึกษา
เรื่องอะไรเหรอพี่
ที่สาขากรุงเทพเขาขาดคน ถ้าพี่ได้ไปทำงานที่สาขากรุงเทพ พี่จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเลยนะ แล้วก็จะได้เงินเดือนเพิ่มอีก1 เท่าด้วย
แล้วต้องไปนานแค่ไหนเหรอ
อย่างน้อย1 ปี
บีมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีนะ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ โอกาสเยอะกว่าอยู่ที่นี่ พี่ไปเถอะ บีมสนับสนุนให้พี่ไป เดี๋ยวบีมไปเอาน้ำมาให้นะ พี่เติร์ด บีมคิดไปคิดมา แค่1 ปีบีมรอได้ พี่ไปเถอะ ไปถึงกรุงเทพต้องกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะ มีเวลาว่างก็โทรหาบีมด้วย แล้วก็หมั่นทำความสะอาดห้องด้วยล่ะ อย่าสกปรกซกมกเข้าใจไหม เป็นถึงผู้จัดการ ต้องแต่งตัวให้ดีๆหน่อยนะ
แต่พี่คิดว่าถ้าพี่ไปกรุงเทพก็จะไม่ได้กินอาหารที่แสนอร่อยฝีมือของบีมซีบอสครับ ผมตัดสินใจไม่ไปแล้วครับ เอาโอกาสนี้ไปให้คนอื่นที่เขาต้องการมากกว่าผมดีกว่าครับ ตอนนี้ผมแต่งงานแล้ว มีครอบครัวที่ต้องดูแล ถ้าผมดูแลเขาไม่ดี ต่อให้ผมหาเงินได้เยอะแค่ไหน ก็ไม่มีความหมาย ครับ ขอบคุณมากครับบอส พี่ไม่ไปแล้ว พี่ไม่อยากกินกับข้าวฝีมือคนอื่น กับข้าวฝีมือบีมอร่อยที่สุดในโลกเลยต่อให้ต้องเจอทางเลือกที่ยากแค่ไหน แค่มีเธออยู่ข้างๆ ทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องยาก
สอง action หลุดตอนท้าย
ไม่เป็นไรมาแล้ว
หนึ่งสอง action
ไม่มีน้ำแล้ว
cut โอเคปิดกองครับวันนี้
เย้
ผ่านแล้ว
มาสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เติร์ด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สว่างไปสว่างไป
วันนี้โอเคมากครับ มือกล้องโอเคไฟโอเคผู้กำกับโอเคครับทุกคนดูแล้วโอเคครับหน้ามันมาก
ไม่หน้าไม่ได้มันแต่เป็นเพราะไฟ
อันนี้คือ อ๋อเป็นเพราะไฟสว่าง
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะคือจริงๆหน้าเขาเรียกว่าฉ่ำวาว
ครับ
โอ
ค่ะ
ครับ
เคครับไปครับเรากองเนาะ
ใช่ครับ
ปิดกองแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย5
พี่กอง
ทุ่ม
คนที่คอยติดตามนะครับ
ฉากนี้ไฟต้องตามฮะ
มาแข่งกัน
เอ้ยพี่เตอร์ขายาวให้บิมเริ่มก่อนให้บิมเริ่มก่อนฝากถือน้ำด้วย